ในยุคโลกาภิวัตน์ มีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีและการติดต่อสื่อสาร ทำให้เกิดสังคมซึ่งไร้พรมแดน มีการแข่งขันทางธุรกิจสูง และเจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว
ผู้ประกอบการต้องการกำลังคนที่มีความเชี่ยวชาญในทักษะวิชาชีพ และที่สำคัญต้องมีทักษะทางเทคโนโลยีและภาษา
เราต้องเลือกสถานศึกษาที่มีคุณภาพ ที่ทำให้เรามีความรู้ความสามารถ
ก้าวทันการเปลี่ยนแปลงของสังคม ตรงตามความต้องการของสถานประกอบการ เราเลือก เอส แบค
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 กว่า ยี่สิบ ปี ที่วิทยาลัยเทคโนโลยีสยามบริหารธุรกิจ เอส แบค ผลิตนักเรียนนักศึกษาที่มีความรู้ความชำนาญในวิชาชีพ มีทักษะด้านคอมพิวเตอร์และภาษาต่างประเทศเป็นที่ยอมรับในระดับสากล เอส แบค ก่อตั้งขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า และให้การศึกษาภายใต้ปรัชญา ทักษะเป็นเลิศ เชิดชูคุณธรรม ก้าวนำวิชาการ เชี่ยวชาญเทคโนโลยี เพื่อขยายโอกาสทางการศึกษา ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ เอส แบค ได้ก่อตั้งวิทยาลัยเทคโนโลยีสยามบริหารธุรกิจ NONTHABURI ขึ้น ทำให้ปัจจุบัน เอส แบค มี สอง วิทยาเขต คือ เอส แบค สะพานใหม่ และ เอส แบค NONTHABURI ให้นักเรียนนักศึกษาเลือกเรียนตามความสะดวกในการเดินทาง เอส แบค เปิดการเรียนการสอนอาชีวศึกษา ระดับ ปวช และ ปวส ในหลักสูตรภาคภาษาไทย และหลักสูตรภาคภาษาอังกฤษ English Program สาขาวิชาที่เปิดสอนมี แปด สาขาได้แก่ การบัญชี คอมพิวเตอร์ธุรกิจ คอมพิวเตอร์กราฟิก ภาษาต่างประเทศ เทคโนโลยีสารสนเทศ โลจิสติกส์ การตลาด การท่องเที่ยว เพื่อตอบสนองต่อความต้องการของสถานประกอบการทั้งในประเทศและต่างประเทศ เอส แบค จึงเปิดสอนหลักสูตร English Program สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ ให้นักเรียนนักศึกษาได้เลือกเรียนเพื่อเพิ่มทักษะทางด้านคอมพิวเตอร์และภาษาอังกฤษ
I chose to study at S B A C because it has many subjects that interested me, such as the computer technologies and four languages. A diploma from S B A C will help me to be successful in today's competitive and technology-dependent job market.
นอกจากนี้ เอส แบค มีการเรียนการสอนในระบบทวิภาคี และมีความร่วมมือกับบริษัทชั้นนำมากมาย ทำให้นักเรียนนักศึกษาได้ฝึกปฏิบัติงานจริง ความสำเร็จของนักเรียนนักศึกษาคือความภูมิใจของ เอส แบค
รางวัลสูงสุดในชีวิตมาจาก เอส แบค ค่ะ
ขอบคุณอาจารย์ที่ติวให้กับผม และช่วยผลักดันจนได้รับรางวัลนี้ครับ
ครั้งหนึ่งในชีวิตที่ได้ไปต่างประเทศ ได้รับประสบการณ์ต่างๆ มากมายจากการแข่งขันค่ะ
เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของนักเรียนนักศึกษา เอส แบค ได้จัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ เพื่อสร้างความสุขสนุกสนานในการเรียนและการใช้ชีวิตในรั้ว เอส แบค ตลอดจนทำกิจกรรมต่างๆได้อย่างสร้างสรรค์ เอส แบค เล็งเห็นความสำคัญของเทคโนโลยีสารสนเทศและภาษาต่างประเทศ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน จึงมุ่งมั่นในการพัฒนานักเรียนนักศึกษาให้มีความรู้ความสามารถในทักษะวิชาชีพ ควบคู่กับความสามารถด้านไอทีและภาษาต่างประเทศ สมดังคำขวัญประจำวิทยาลัยที่ว่า เอส แบค ล้ำเลิศด้านภาษา ล้ำหน้าด้านไอที เพราะ เอส แบค ไม่เคยหยุดที่จะพัฒนา เราจึงได้รับรองคุณภาพมาตรฐานสากล และโรงเรียนรางวัลพระราชทานจากกระทรวงศึกษาธิการ จึงมั่นใจได้ว่า เอส แบค เป็นสถานศึกษาชั้นนำที่สร้างนักเรียนนักศึกษาให้มีศักยภาพในการทำงาน ทั้งในปัจจุบันและอนาคต